สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติฝากขายนะคะ อี พี นี้ อี พี ที่สองเก้าเจ็ดนะคะ เช้านี้หนึ่งชุด ยี่สิบสี่ รายการนะคะ มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จ หกชั้น วัดเกตชัยโยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ มาในพร้อมตลับ เปิดให้พี่ๆ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ รายการที่สอง พระเนื้อว่าน หลวงปู่ทวดนะคะ รุ่นกล่องไม้ขีด ปีศูนย์แปด ผิวเดิมๆนะคะ รายการที่สาม พระพุทธชินราช ใบเสมานะคะ เนื้อชินโบราณเก่าๆนะคะ รายการที่สี่ พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ ผิวแตกลายงาเดิมๆนะคะ รายการที่ห้า พระสมเด็จ เจ็ดชั้นนิยมนะคะ วัดเกตเนื้อขาวๆนวลๆลึกๆนะคะ รายการที่หก พระลีลาเม็ดขนุน พิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อดินแน่นๆ กุทุ่งเศรษฐีนะคะ รายการที่เจ็ด พระรูปหล่ออินโดจีน พิมพ์ต้อเล็กๆนะคะ เก่าๆนะคะ รายการที่แปด พระพุทธชินราช พระพุทธชินสีนะคะ เนื้อชิน พิมพ์หายากนะคะ รุ่นนี้ รายการที่เก้า พระหลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ครุฑนะคะ เนื้อดำๆผิวเดิมๆ อุดผงเก่านะคะ รายการที่สิบ พระเนื้อว่าน พิมพ์พระรอดนะคะ ปีเก้าเจ็ด หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบเอ็ด พระรูปหล่อ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ เก่าๆสึกๆ สภาพใช้มานะคะ รายการที่สิบ <coughs> รายการที่สิบสองนะคะ เหรียญหล่อรุ่นแรก หลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลอง มะขามเฒ่านะคะ รายการที่สิบสาม เหรียญหล่อ รุ่นสามนะคะ หลวงพ่อไป ผิวกับกับเดิมๆนะคะ ปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะ รายการที่สิบสี่ ไม้แกะ ประหลัดขิกนะคะ เก่าๆแห้งๆ มีจานนะคะ ทั้งตัวหลวงพ่อเหลือนะคะ รายการที่สิบห้า พระรูปหล่อ เตารีด หลวงปู่ทวดนะคะ มีตอกโค้ดชอนะคะ รุ่นนี้หายากนะคะ รายการที่สิบหก พระรูปหล่อหลวงพ่อทบ รุ่นหัวไม้ขีดนะคะ ผิวกับๆนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ พระผงพิมพ์เล็ก หลวงปู่เผือกนะคะ วัดกิ่งแก้วนะคะ รายการที่สิบแปด พระรูปหล่อหลวงพ่อทบ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ รายการที่สิบเก้า พระปิลัน เนื้อผงนะคะ พิมพ์ยืนเปิดโลกนะคะ รายการที่ยี่สิบ พระผง พิมพ์วรหังนะคะ ด้านหลังมีจาน <coughs> ด้านหลังมีจานเก่าๆนะคะ <coughs> รายการ <coughs> รายการที่ยี่สิบเอ็ด พระกิ่งขนาดใหญ่นะคะ เก่าๆไม่รู้ที่นะคะ รายการที่ยี่สิบสอง พระกิ่ง พระเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อทา วัดพะเนียงแตกนะคะ รุ่นแรกนะคะ รายการที่ยี่สิบสาม พระขุนแผนพายคู่ เนื้อดินนะคะ เก่าๆนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ พระร่วง ยืนประทานพรนะคะ หลังรางปืนนะคะ เนื้อชินเก่าๆ เช้านี้ลงครบแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหน ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องทางการติดต่อโทรหรือแอดไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก ห้า หก เก้า เปิดรายการองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สวัสดีค่ะ